หรือว่าแฟนบอล manchesterunited นั้นกำลังจะหมดเวรหมดกรรมกับ andreonana เสียทีแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นคลิปนี้ขยี้ฟุตบอลจะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันฝากร้านนายขยี้ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์ก่อนนะครับ ช่วยอุดหนุนช่องหน่อยนะ ต้องบอกก่อนเลยละครับว่าในตอนนี้เนี่ยมีแววสูงมากๆครับที่ทาง andreonana นั้นจะอาจจะต้องกลายมาเป็นมือสองของ manchesterunited ก็เป็นได้ครับ ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าว tier หนึ่งคนเก่งครับ ออกมารายงานกันอย่างชัดเจนแล้วครับว่า ในตอนนี้ครับ manchesterunited กำลังมีการติดต่อกับทางด้านของรอยัลอันเวิร์บครับ เพื่อขอซื้อตัวทางด้านของเซนลัมเบนครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีของรอยัลอันเวิร์บนั่นเองครับ นี่ไม่ใช่ผู้รักษาประตู no name no name ธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะว่าในลีกเบลเยียมเนี่ยเซนลัมเมอร์ครับถือว่าเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ขึ้นมาแรงมากๆ เขาว่ากันว่านี่คือ new ติโบกูตัวกันเลยทีเดียวละครับแถมสถิติการเซฟประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วในลีกของตัวเองเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยครับว่าเซฟไปเยอะมากๆถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งครับส่วนถ้าเกิดนับรวมทุกถ้วยทุกถ้วยแล้วเนี่ยเขาก็เซฟไปแม้มากกว่าครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้งโอ้โหเซฟเยอะไปไหนนี่คือสถิติโลกเลยนะครับไม่เคยมีใครเซฟเยอะขนาดนี้ แถมค่าตัวของเขากับ Royal Antwerp เนี่ยก็ถือว่าถูกมากๆครับแค่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับแมนยูบอกว่าโอ้คนนี้น่าสนใจนะ ส่วนทางด้านของ emilianomartinez ครับแมนยูก็สนใจอยู่แต่ถ้าว่าราคาได้แพงเกินไปไม่น่าจะเอาครับรอดูกันต่อไปนะ ถ้าเกิดว่าได้เซนลัมเมนมาเนี่ยผมบอกได้คำเดียวแหละครับว่าโอนาน่าเนี่ยอาจจะตกงานก็ได้ขอให้เป็นแบบนั้นเถอะกูเบื่อแล้ว